สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภารับแสดงตนสมาชิกวุฒิสภา ตั้งแต่วันถัดจากวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ในวันและเวลาราชการ ตั้งแต่วันที่ 11 วันที่ 12 และวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ ห้อง 101 ถึง 105 ชั้น 1 อาคารรัฐสภา ถนนสามเสน เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร โทรศัพท์ 028319363-4 ขอเชิญสมาชิกวุฒิสภาแสดงตนพร้อมเตรียมเอกสารหลักฐานดังนี้ 1. หนังสือรับรองผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. สำเนาใบสำคัญการสมรส 4. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนคู่สมรส 5. รูปถ่ายหน้าตรงขนาด 2 นิ้วจำนวน 3 รูป ทั้งนี้สมาชิกวุฒิสภาสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลล่วงหน้าในแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ทางเว็บไซต์ของวุฒิสภาที่ www.senate.go.th หัวข้อกรอกข้อมูลประวัติสำหรับการแสดงตน โดยเอกสารที่ต้องกรอกในแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์มีดังนี้ 1. แบบแสดงตนสมาชิกวุฒิสภา 2. ประวัติสมาชิกวุฒิสภา และ 3. แบบกรอกประวัติสำหรับการเผยแพร่